สวัสดีค่ะ โบจาก SAK GLASS นะคะ วันนี้เรามี ห้า กระจกชนิดที่ควรรู้ก่อนตกแต่งบ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีกระจกอะไรบ้าง เริ่มจากตัวกระจกเงาก่อนเลย อันนี้ค่ะก็คือของทางเราจะมีหลากหลายเฉดสี ซึ่งกระจกเงาเนี่ยเหมาะสำหรับการตกแต่งผนัง ตกแต่งบ้านให้ความหรูหรากว้าง เราจะมีหลายเฉดสีนะคะ จะมีเป็นสีเงาใส เงาทอง เงาเทา เงาชา แล้วก็เงาชมพูนะคะ อันนี้ก็คือคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลย มีหลายรูปแบบนะคะ แล้วต่อมาถ้าสมมติว่าคุณลูกค้าแบบไม่ชอบแบบเรียบๆ หรือว่าเป็นโทนสีเรียบๆ เราก็จะมีชนิดที่สองก็คือจะเป็นตัวกระจกเงาโบราณ หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่ากระจกเก่าอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเรียกอะไรเลยนี่ค่ะ ก็จะมีอ่าเป็นงานตัวกระจกเงาโบราณนะคะ มีหลายเฉด มีหลายโทน ก็จะเหมาะกับการตกแต่งผนัง ตกแต่งบ้านเช่นกัน ท่านที่อยากได้สไตล์บ้านที่แบบออกแนวคลาสสิกโบราณ เราจะแนะนำเป็นตัวกระจกเงาโบราณนี้เลยนะคะ มีให้เลือกหลายเฉดสี สามารถทำได้ทั้งเจียปี เจียริมนะคะสำหรับลูกค้าท่านที่แบบว่าอยากได้กระจกแต่ไม่อยากให้ความเงาสะท้อน แต่อยากมีหลากหลายเฉดสี เราก็มีกระจกเคลือบสีมาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวกระจกเคลือบสี คุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลย มีหลายโทนหลายเฉดสีมากนะคะ ตรงนี้ บางท่านอาจจะอยากได้ความแบบน่ารักน่ารัก แต่ไม่อยากให้ความมีความสะท้อน เราก็จะแนะนำเป็นตัวกระจกเคลือบสีชนิดนี้ ซึ่งมันสามารถตกแต่งทั้งผนัง แล้วก็สำหรับลูกค้าบางท่านนะคะ ตัวนี้นี่เป็นที่นิยมเลย เป็นทั้งตกแต่งผนัง แล้วก็เป็นทั้งไวท์บอร์ดได้ด้วยในตัวนะคะ ตัวนี้ค่ะ ต่อมาเราก็มาดูเป็นตัวกระจกใสนะคะ ซึ่งกระจกใสเนี่ยเหมาะกับอะไร เหมาะกับพวกงานกั้นห้อง งานราวบันได งานกันตกค่ะ เราก็จะมีหลากหลายเฉดสี นี่ อันนี้จะเป็นตัวกระจกใสนะคะ มีหลายเฉดสีนี่จะมีใสดำค่ะ มีให้เลือกหลายเฉดสีเลย นี่ เนี่ยนะคะ นี่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นใสเขียว แล้วก็อีกหนึ่งชนิดที่ขาดไม่ได้เลย เป็นตัวกระจกลอน ลูกค้าบางท่านอาจอยากได้ความมีดีไซน์ขึ้นมาหน่อย ก็จะเป็นกระจกลอนนะคะ ของเราหลักๆก็คือจะมีเป็นลอนเล็ก ลอนใหญ่ ลอนกลาง ซึ่งลอนของทางเราอะค่ะ ก็จะมีเป็นเฉดสีด้วย นี่ เป็นลอนสี แต่ว่าเป็นใสนะคะ คุณลูกค้า ใสมองทะลุผ่าน บางท่านก็อาจจะไปเป็นฉากกั้นห้อง เอ่อ เป็นตัวเฟรมต่างๆของตู้ก็คือจะเป็นชนิดนี้เลย แต่ถ้าลูกค้าบางท่านไม่อยากให้มันเป็นลอนและมองทะลุได้ เราก็จะมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ ซึ่งเป็นตัวกระจกลอนที่นำไปประกบกับตัวกระจกเงา นี่ค่ะ มันก็จะประกบกันแบบนี้นะคะ ก็คือคุณลูกค้าสามารถเลือกเฉดสีได้ สามารถนำตัวลอน